อาจยคามิโนธัมมา อปัจจยคามิโนธัมมา เนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมา ธรรมที่นำไปสู่การสั่งสมก็มีธรรมที่นำไปสู่ความปราศจากการสั่งสมก็มี ธรรมที่ไม่นำไปทั้งสู่การสั่งสมและสู่ความปราศจากการสั่งสมก็มี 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 อาจยคามิโนธัมมา อปัจจยคามิโนธัมมา เนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมา ธรรมที่นำไปสู่การสั่งสมก็มีธรรมที่นำไปสู่ความปราศจากการ